ครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ ครับ พาพี่น้องครับ มาเยี่ยมชมนะครับ แปลงนาเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ กข 6 ต้นเตี้ยอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ ครับ สำหรับวันนี้วันที่ 7 ตุลานะครับ กะอายุเขายังบ่ทันถึง 2 เดือนนะครับ เพราะว่าเริ่มปักดำ 22 กรกฎานะครับ เสร็จสิ้นวันที่ 16 สิงหานะครับ นาแปลงนี้ท่งนี้จะดำก่อนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี่ครับ คือหญ้านะครับ หญ้าได้เดือนกว่าครับ แก่หมดแล้วครับ ครับ เนื่องจากบ่มีเวลามาตัดนะครับ ครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้องเฮ็ดนะครับ คือนี่ครับ ต้องถอนนะครับ ต้นหญ้านะครับ หรือว่ากกปวดเขียดนะครับ แถวบ้านเอิ้นกกปวดเขียดนะครับ นี่ครับ ก็จะมีอยู่ประปรายนะครับ นี่ครับ บ่หลาย แต่ว่าก็ต้องถอนออกนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดว่าเป็นนาดำนะครับ พี่น้อง นาดำนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องคลุกปั่นอย่างดีนะครับ ยังเกิดได้นะครับ สำหรับต้นนี้เพิ่นจะบ่ย้านน้ำท่วมนะครับ ต้นปวดเขียดพี่น้องก็คงจะฮู้อยู่ครับ แต่ว่าอาจจะเอิ้นบ่คือกันนะครับ บางพื้นที่นะครับ นี่ครับ ภารกิจต่อไปก็จะถอนต้นนี่แหละครับ ถอนต้นปวดเขียดออกนะครับ อันนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ ส่วนนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ แก่แล้วครับ ครับ พายุมานะครับ กะนี่แหละครับ เปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นชัดเจนนะครับ ระหว่างข้าวเหมือนกัน แต่ข้าวมันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แฮงอยู่ใต้ฮ่มไม้นะครับ นี่นะครับ ใต้ฮ่มไม้ครับ ถ้าเป็นข้าวธรรมดาเพิ่นก็จะล้มแล้วครับ นี่ครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ก็ยังคงยืนตรงนะครับ ตอนนี้ความสูงน่าจะได้อยู่ประมาณ 8-90 เซนนี่แหละครับ ประมาณ 8-90 เซน บ่เกิน 1 เมตรนะครับ คงจะบ่เกินเมตรหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับพันธุกรรมเพิ่นกะความสูงอยู่ระดับกลางนะครับ บ่แม่นเตี้ย บ่แม่นสูงนะครับ กะเดี๋ยวรอเบิ่งนะครับว่าหลังจากที่เพิ่นออกฮวงนะครับ บ้านเฮาเอิ้นเพิ่นถอกแล้วนะครับ เพิ่นจะความสูงอยู่ประมาณใด นี่ครับ สำหรับนี่เป็นข้าวพี่น้องนะครับ กะปรากฏว่าเมีบเรียบร้อยนะครับ ครับ เป็นข้าวมารยาทดีนะครับ นี่ครับ เพิ่งออกฮวงนะครับ นะครับ อาการนี้ก็คงจะเสียหายอยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าข้าวเพิ่งออกฮวงนะครับ แล้วก็ข้างล่างน้ำนะครับ น้ำกำลังมานะครับ บางคนบางอันนี้ก็จะเอิ้นล้มทับมานนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับ สำหรับข้าวใหญ่ข้าวงันนะครับ สำหรับข้าวดอก็จะเริ่มออกฮวงเริ่มถอกนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นข้าวมะลิ 15 มั้งครับ เพราะว่าเพิ่นออกฮวงแล้วนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็มาตัดหญ้าครับมื้อนี้ หญ้าเดือนกว่าครับ ก็จะเป็นหญ้าธรรมชาติครับ แต่ว่าถั่วฮามาตาจะหลายแน่ครับ นี่ครับ นี่คือถั่วฮามาตานะครับ นี่ครับ ธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเป็นถั่วฮามาตานะครับ สำหรับแปลงนี้คือแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ข้างบนจะเป็น กข 6 ต้นเตี้ย น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ปุ๋ยไปแค่รอบเดียวนะครับ ใส่ปุ๋ยหนึ่งรอบนะครับ นา 5 ไร่ใส่ปุ๋ยสอบเดียวนะครับ ครับ ก็บ่ได้เอาแบบงามนะครับ เอาพอส่ำใดส่ำหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่ครับ ก็ถือว่าสามผ่านอยู่นะครับ สำหรับเทียบแล้วนะครับ กับการใส่ปุ๋ยแค่นี้นะครับ แต่ว่าใส่ปุ๋ยคอกก็หลายเติบอยู่นะครับ บ่แม่นว่าปุ๋ยคอกบ่ใส่ ใส่ปุ๋ยสอบเดียว ดินบ่บำรุงนะครับ อันนี้คือใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ขี้ควายเผือกไปหลายรถอยู่นะครับ จำรถบ่ได้นะครับ ก็คือเน้นไปทางปุ๋ยคอกนะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีกะใส่พอกระตุ้นซื่อๆนะครับ ใส่พอกระตุ้นซื่อๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับแปลงเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวครับ ภารกิจต่อไปจะนะครับ ถอนต้นหญ้านะครับ บ่หลายแต่ว่าก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปปะปนเป็นเมล็ดพันธุ์ ไปต่อยอดให้พี่น้องนะครับ ที่ซื้อเข้าไปนะครับ นี่ครับ บ่หลายนะครับ บ่หลาย ถือว่าบ่หลายนะครับ นี่ครับ รวมๆแล้วก็บ่น่าจะเกินหอบหนึ่งหรอกครับ นาเบิดนี้นะครับ เบิดท่งนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ผมเอาออกไปแน่แล้วครับ นี่ครับ เหลืออยู่นี่ครับ ถ้าแม่นมัดๆก็ประมาณจักบ่เกินสองมัดนะครับ ด้วยสายตานะครับ เพราะว่าบ่หลายนะครับ พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับ อ้าว เป็นการกลับหน้าซ้ำ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขออนุญาตบาดคำลุยหญ้าให้ลูกๆในคอกต่อก่อนครับผม สวัสดีครับ